SunitJo Travel Channel ครับ โอ้ ผมมาเจอหอยแมงภู่นะฮะ เพียบเลยนะครับ ตัวนี้เขาไปจมไว้ที่ ที่ทะเลนะฮะนี่ครับ สังเกตดูนะฮะเขาจะไปเอาทุ่นไปวางไว้ในทะเลนะครับ แล้วก็มันมันจะมาเกาะไปนี่นะครับ ที่นี่คืออำเภออำเภออะไรครับเนี่ย ทุ่งคานะครับ จังหวัดชุมพรนะฮะ นี่ครับ ก็เป็นผลผลิตที่พวกเขาไปวางไว้แล้วก็ จะมาแกะนะฮะ แกะอันนี้ยังไม่ได้ล้างทีนะฮะ มันจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ก็โอ้ยพวงใหญ่มาก พวงหนึ่งมีประมาณร้อยตัวได้นะครับ นี่ครับ
พวงนึงก็ประมาณสิบ เป็นสิบโลแหละถ้าพวงใหญ่
พวงหนึ่ง พวงหนึ่งสิบสิบกว่าโลใช่ไหม นี่ครับ
สิบห้าโลยังเคยมีเลยถ้าใหญ่อะนะ
ขนาดนั้นกี่โลนะสิบห้าโลโอ้
สิบ สิบ
แล้วก็มาแกะ
สิบสองโลสิบ
นะฮะเอามีดแคะออกแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมาล้างน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาล้างน้ำน้ำจืดหรือน้ำทะเลครับ
น้ำจืด
ล้างน้ำจืดนะ อ่า
ไม่เป็นไรเราไม่ได้แช่มา
อ๋อ เนี่ยครับ
ล้างให้เกลี้ยง
ล้างให้มันเกลี้ยงนะฮะให้มันดูดีนะครับ เปลือกมันจะเป็นสีเขียวน่าน่าน่าทานนะแบบนี้นะครับแต่นี่ล้างล้างอย่างนี้ล้างแล้ว
นั่นล้างแล้ว
ล้างแล้วนะครับนี่ตัวใหญ่มากครับ
แต่ยังไม่ได้ยังหอยเอามาต้องไปล้าง
ไม่สด
ถ้าจะไปต้องต้องไปล้าง
เพียบเลยนะฮะ
โอ้ยแดงมีคาอยู่ ไม่คา
แล้วก็เขาจะมีอ่า
ไม่แดงเลย
เขาจะมีขายหลายอย่างนะ มีปูนะฮะ มีปูปูดำนะครับ มีปูดำ
ขายอะไรนะคะ
หอยกัน หอยกัน
หอยอะไรนะ
หอยกัน หอยกัน
อุ้ยร้อย
แล้วก็ ด้านหน้านี้จะมีโอ้
ป้าจ่ายตังค์ไหมนะ
มีปลานิลด้วยนะฮะ
จอ
หอยหลอด
หมดแล้วหอยที่ไว้แล้ว
หอยหลอดถุงอะไรครับ
ร้อยสามสิบครับ
อ่ะ หอยหลอดหนึ่งถุง
ไม่เอาไปแล้วเมื่อกี้
เอาไปแล้ว
แล้วเอาไปถุงหนึ่งไม่ป้าจะเอาไปอีกก็ได้
นี่หอยหลอดนะฮะ อันนี้หอยคลาง
เอาเอาหอยนี่
หอยคลาง
เอาหอยนี่สี่โล เราเรานี่ขายไงโลเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบสามโลร้อยครับ
อันนี้สามโลอันนั้นสี่โล
อันนี้เป็นถุงนะ ถุงอะไร
ถุงละร้อยครับ
ถุงละร้อย อยู่ข้างถนนนะฮะ แบบนี้ครับ ถนนสายเพชรเกษมครับ ขาลง อ่า ขาเข้ากรุงเทพนะฮะ จอดซื้อได้ครับข้างทางครับ แต่ต้องตาดีๆหน่อยนะฮะ ต้องชะลอชะลอหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่คนจะขับเลยไปนะครับ ปลานิลก็มีครับ ปลานิลสดๆนะฮะ ยังเป็นอยู่เลยครับ หอยจุ๊บแจงครับ หอยนี่หากินยากนะฮะแต่ว่ามันจะออกลื่นๆหน่อยนะครับผมเคยซื้อไปแกงแล้วฮะ มันต้องแกงเอ่อใส่น้ำคุกคิวคุกคิวนะฮะไม่งั้นมันจะแบบออกลื่นๆนะฮะแบบนี้ครับ อันนี้หอยกันนะฮะหอยกัน ขอบคุณที่ติดตามชม